คุณพร้อมมนนะคะ จากชัยภูมิค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพร้อมมนค่ะ มีปัญหาอะไรให้เราช่วยเหลือคะ
ครับผม คือผมเดือดร้อนเนื่องจาก ผมเป็นพ่อค้าในโรงเรียน
ค่ะ
มีคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิน่ะได้จัดกีฬาสี ได้ให้ผมแนะนำร้านเสื้อที่ดีที่สุดและถูกที่สุดให้ผมก็แนะนำให้เสร็จ
อืม
เมื่อแนะนำให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จคุณครูก็ได้ประกาศ เก็บเงินนักเรียน 1,360 คนเพื่อจะจ่ายค่าเสื้อ
อือฮึ ค่ะ
เมื่อครูเก็บเงินเสร็จเอาเงินไปใช้จนตัวหมดเลยพอร้านเสื้อมาส่งเสื้อ ก็ไม่มีเงินจ่ายร้านเสื้อผมจึงได้เอาเงินส่วนตัวจ่ายให้ร้านเสื้อหมดเลยครับเพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนครับผมติดต่อไปทางโรงเรียนครูก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลยครับครูจากครูที่เก็บเงินค่าเสื้อกีฬาสีไปครับผม
โอ้โห ไม่ติดต่อไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียนล่ะคะ
คือเขาจะมีรองอยู่ครับผมประสานไปหลายครั้งแล้วเขาก็ประชุมหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลย
แล้วคุณพร้อมมน
คุณครูที่เอาเงินไปใช้ก็ยอมรับผิดแต่ก็ไม่พยายามหาเงินมาใช้ผมเลยครับผมเงินที่เก็บเงินนักเรียนไปนะครับผม
แล้วคุณ
1,360 คนเป็นเงิน 204,000 บาทครับท่าน
โอ้โห
204,000 บาทนานเท่าไหร่แล้วล่ะครับเนี่ยกี่เดือนกี่ปีแล้ว
คือกีฬา การแข่งขันกีฬาสี เขาประกาศเก็บตังค์ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 การแข่งขันกีฬาสีในวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2565 นัดเอาเสื้อมาส่ง วันที่ 19 ธันวาคม 2565 และพร้อมกระจายเงินทั้งหมดเลยพอถึงเวลามาทั้งหมดเลยอาจารย์ก็ไม่นำเงินมาจ่ายผมทีนี้ร้านเสื้อก็ไม่ยอมให้เสื้อ ซึ่งผมสงสารเด็กสงสารโรงเรียนและผมก็อยู่ในตรงนั้นผมก็เลยเอาเงินส่วนตัวผมสำรองจ่ายให้ไปทางร้านเสื้อก่อนเพื่อไม่เกิดความเสียหายกับทางโรงเรียนและตัวผมเพิ่งให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกัน
อืม อืม
ผมก็พยายามติดต่อไปทางครูให้เอาเงินมาคืนผมปรากฏว่าให้ไปฟ้องเอาเองทางแพ่ง
คุณพร้อมมน โอ้ย
ครับผม
อย่างนั้นเลยเหรอ
ให้เราไปฟ้องทางแพ่งนี่นะ
เอ๊ะเดี๋ยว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 คุณพร้อมมนเนี่ยเป็นอะไรกับโรงเรียนเคยเป็นครูที่นี่เป็นกรรมการสถานศึกษา
ไม่ครับผมเป็นพ่อค้าประมูลขายน้ำในโรงเรียนครับผม
อ๋อแล้วก็มีความปรารถนาดีคือทางผู้บริหารโรงเรียนแห่งนี้มาติดต่อคุณพร้อมมนไว้
ไม่ใช่ผู้บริหารครับเพราะหน้าหมวดทางการศึกษาครับผู้บริหารไม่ได้มาติดต่อครับต้องพูดให้ตรงเดี๋ยวท่านจะเสียครับต้องตรงไปตรงมาคนที่ดีก็ยังมีไอ้คนตรงเนี้ย
เอา หัว หัวหน้าหมวด แล้วทำไมเขามาติดต่อทำไ
อืม
เสียหายที่ไปเก็บเงินเมื่อกี้โรงเรียนประกาศหน้าเสาธงเก็บเสร็จก็ไม่เอาเงินมาจ่ายตรงนี้ครับผม
มหัวหน้าหมวด
คุณพร้อมมนค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
คุณพระมนช่วยฟังผมพูดด้วยนะผมพูดต้องหยุดนะ
ครับ
จะได้ไม่สวนทางกันนะ
ครับ
ทำไมหัวหน้าหมวดเนี่ยมาติดต่อคุณพร้อมมนน่ะ
เขาเป็นเขาจะจัดกีฬาแข่งขันกีฬาสี
เข้าใจ
เสร็จแล้ว
แล้วว่าเขาจะจัดแต่ทำไมมาหาคุณล่ะคุณไม่ได้เกี่ยวเนี่ยคุณเป็นขายคนขายน้ำประมูลขายน้ำอยู่ในโรงเรียนเนี่ยทำไมต้องมาหาคุณไปหา
ไม่ได้ขายเสื้อซะหน่อย
และเขาแนะนำมีร้านตัดจัดเสื้อกีฬาสีที่ไหนสวยๆถูกๆบ้างเขาขอเบอร์โทรผมก็แนะนำให้
เสื้อ อ๋อ
ร้านน้องที่รู้จักกัน
เขาเลยแนะนำแล้วเขาก็เลยสั่งพอสั่งเสร็จปั๊บเนี่ยก็ไม่เอาเงินไปจ่ายคุณก็รักษาหน้าโรงเรียนเพราะโรงเรียนมีชื่อเสียงโรงเรียนใหญ่ระดับจังหวัดถูกไหมอ่ะ
ครับผม แล้วผมก็
ภักดีชุมพลแมนบอล่ะ
อยู่ในโรงเรียนนั้นด้วย
ภักดีชุมพลไหมอ่ะ
บำเหน็จนรงค์ครับ
อ๋อบำเหน็จนรงค์ไม่ใช่โรงเรียนจังหวัดนี่โรงเรียนอำเภอนะ
ครับผม
บำเหน็จนรงค์ถ้าโรงเรียนโรงเรียนจังหวัดนี่มี พี่ชายน้องชายพุทธศักดิ์เป็นน้องชายผมเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนี่อยู่โรงเรียนจังหวัดนะ โอเค แล้วก็พอไปทวงถามเขาบอกให้ฟ้องเอา
ครับ
แล้วเราไม่ไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะถ้างั้นนะให้ผู้อำนวยการช่วย
คุยมาให้เวลามานี่จะครึ่งปีแล้วไม่ได้ไปคืบหน้าไปถึงไหนมาไหนเลยครับผมนี่โรงเรียนจะเปิดใหม่อีกแล้ว
สงสัยคุณพร้อมมนอาจจะต้องไปขอผู้อำนวยการโรงเรียนขอพูดหน้าแถวหน่อยบอกว่า เด็กนักเรียนทั้งหลายที่หนูแข่งกีฬาสีกันใส่เสื้อกีฬาสีกันวันก่อนนะเป็นเงินของคุณลุงนะพวกเธอ
คุณลุงเป็นสปอนเซอร์ทั้งหมดเลย
<laughs> เอาเงินมาจ่ายคุณลุงด้วยนะตัวเท่าไหร่นะ
240,000 บาท 204,000 บาท อืม
มันต้องอย่างนั้นไหมเล่า
ผ
เอ้ย
มน่ะผมถามสักอย่างหนึ่งคุณครูเก็บเงินนักเรียนไปใช้ส่วนตัวผิดไหมครับ
มันก็ต้องผิดอยู่แล้วล่ะค่ะ
ผิดแน่นอนนะครับซึ่งผู้ใน
แล้วผมถามหนึ่งแล้วผมจะกล้าไว้ใจครูโรงเรียนนะครับเอาลูกไปฝากเรียนไหมครับ
คือเดี๋ยวก่อนพี่พร้อมมน
ผมถามแค่นี้ ให้ช่วยท่านช่วยถาม โรงเรียนในสังกัดอบจหน่อยครับว่าแล้วผมจะกล้าฝากลูกฝากหลานให้เรียนที่นี่หรือเปล่าครับ
คุณพร้อมมนแป๊บเดียวก่อนเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมมาฟังความข้างเดียวอยู่เนาะนะครับว่าเอาละว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับคุณก็มีหลักฐานทุกอย่างถ้ามีอาจารย์คนหนึ่งครูคนหนึ่งมาให้คุณช่วยเป็นตัวกลางให้ได้ชุดไปแล้วแข่งแล้วแล้วก็เก็บเงินนักเด็กมาแล้วแล้วก็ไม่มาจ่ายคืนค่าเสื้อให้กับทางร้านถ้าคุณไม่จ่ายทางร้านร้านก็ไม่ให้เสื้อคุณก็ไม่แข่งกีฬาสีไม่สำเร็จซึ่งมันเป็นกิจกรรมของโรงเรียนที่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ปฏิเสธความรับผิดชอบในส่วนนี้ไม่ได้เพราะเป็นกิจกรรมของสถานศึกษาซึ่งหัวหน้าหมวดไม่มีสิทธิ์จะจัดเองคนเดียว
ครับ
อืม
เพราะมันเป็นกิจกรรมโรงเรียนมันจึงเป็นการบริหารงานโดยสถานศึกษา นะครับเพราะงั้นมันต้องรับผิดชอบร่วมกันถ้าเป็นจริงอย่างที่คุณว่า แต่ถ้าวันนี้เหมือนกับเป็นเรื่องของหัวหน้าหมวดกับคุณพร้อมพลใช่ไหม
พร้อมมน
พร้อมมน
ครับผม
เอาอย่างนี้ก่อนคุณพร้อมมนครับบำเหน็จนรงค์เนี่ยศาลที่ใกล้ที่สุดนี่อยู่ไหนอะจังหวัดชัยภูมิหรือที่ภูเขียวอะ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะครับเดี๋ยวผมประสานกับทาง สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดชัยภูมินะให้คุณพร้อมมนเนี่ยไปร้องทุกข์เพื่อให้เชิญผอ.โรงเรียนนะครับผอ.เลยแหละ นะแล้วก็ครูคนนี้มาเจรจาให้ที นะครับว่าจะชดใช้ไหมจะจ่ายไหม 204,000 จะจ่ายอย่างไรจะจ่ายเมื่อไหร่ นะครับถ้าตกลงกันได้ก็เซ็นรับสภาพหนี้แล้วก็ต้องจ่ายภายในระยะเวลาที่กำหนด นะครับถ้าไปติดต่ออัยการประสานงานให้แล้วไม่มาไม่เกิน 300,000 บาทฟ้องศาลแขวงจังหวัดชัยภูมิ เป็นคดีมโนสาเร่ไอ้ที่เขาบอกว่าอยากได้ฟ้องเอาเนี่ยนะฟ้องง่ายมากครับไม่ต้องใช้ทนายด้วย
ใช่
ศาลแขวงไม่เกิน 300,000 เนี่ยนะไปพบประชาสัมพันธ์ของศาลแขวงแล้วบอกว่ามาฟ้องใครหลักฐานตามที่ว่าก่อนฟ้องก็ต้องไปคัดที่อยู่ของเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับทั้งผู้บริหารแล้วก็คนที่มาติดต่อด้วยนะเพราะมันกิจกรรมของโรงเรียนนะมันจะเป็นใช่เรื่องส่วนตัวนะคุณพระมนนะ
ส่ง คุณครู ใช่ เคสนี้เนี่ยเราติดต่อไปที่รองผู้อำนวยการเผชิญแล้วนะคะท่านก็รับเรื่องไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ครับผม
ท่านเผชิญศรีสมบูรณ์นะครับรองผู้
ใช่ค่ะ
ครับ
อำนวยการโรงเรียนบำเหน็จนรงค์เนี่ยนะใช่ไหมบำเหน็จนรงค์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอาว่าพี่พร้อมมนไปทำอย่างที่ผมว่าก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าอัยการไกล่เกลี่ยแล้วไม่สำเร็จหรือเขาไม่มาหรือไม่ให้ความร่วมมือพี่ใช้สิทธิ์ทางศาลเลยครับ
ครับผม
ใช้สิทธิ์ทางศาลเลยแล้วก็อายัดบัญชีเงินเดือนเลยแหละนะหักบัญชีคือเงินเดือนหลวงมันอายัดไม่ได้นะมีเงินสหกรณ์ไหม
อืม ใช่ อืมเอาสักทาง
<laughs>
เขา
หนึ่ง
ใช่เอาอย่างนี้
อันนั้นผมไม่ทราบคือท่านเขาก็หลอกผมมา4 ครั้งแล้ว5 ครั้งแล้ว
เอาไม่พูดตรงนี้ละไม่พูดตรงนี้ละไม่
หลอกมาตลอดเลยว่าจะจ่ายผมก็ ขอร้องผม 4-5 เดือนไม่ให้ผมฟ้องทำอะไรผมทำให้ทุกอย่างเห็นแก่โรงเรียนเห็นแก่ทุกอย่างแต่ก็หลอกผมมาตลอดเลย
ครับ ครับ
หลอก
ระวังนะคุณพร้อมมนนะระวังนะถ้าเขารู้กฎหมายเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าเขาหลอกในระวังในคำพูดนี้นะ
มันหลายเดือนแล้วว่า
มันมีอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
3 เดือนนะคะ
3 เดือนนะครับระวังนะระวังนะ อย่าใช้คำนี้นะเดี๋ยวเขารู้เมื่อไหร่ว่าเขาหลอกพอนับปั๊บเอาหมดอายุความระวังเรื่องนี้ครับ โอเคไปทำอย่างที่ผมว่าด่วนเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะอืม